หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ พระอาจารย์พระครูบริการนุเพียรนะครับ พร้อมด้วยโชเฟอร์นี่นะครับ และก็ไวยากรณ์ ไวยาวัจกรของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปตลาดเจริญศรีนะครับ ซื้อของมาเข้าโรงครัวนะครับนี่ เอา มาหอดตอนไหนนี่แม่
โอ้โดนเติมแล้วครับผม
โดนเตือนแล้ว
ครับผม
โอ้ย
เอาไปเอา
นะครับขวางทางจราจรนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับนี่
เอาตัวนี้นี่ของเรา
มักนี่ดอกมักทว่านใส่ผงระเบิดทว่านนี่แหละ
เอ๊ะ เอียง ใส่ถุงเอียงระเบิด
ผง อินเดียครับผงระเบิดทว่าน
โอ้ โอ้ย
เครื่องปรุงที่ขาด
ออก ออกออกชื่ออะไรบนเนาะนี่เนาะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลย
เครื่องปรุง
ผงระเบิดทว่าน
ผมระเบิด
โอ้ย นะครับเข้าใจเอาเองเด้อนะครับ กล้วยมาแล้วนะครับนี่ เครื่องล่าสุดนี่ไปวันที่เท่าไหร่เหรอ ก่อนหน้านี่แม่ จัก
วันที่
ห่วยคือลืมคักไข่เหรอ
ประมาณน่าจะมันร่วมสิบห้าหมื่นนะครับผม
เกินสิบห้ามื้อละเตรียม
อ๋อก่อนก่อน ก่อนตุไอ้สิบเก้าตุลานะครับ
ก่อนสิบเก้าตุลา
ไปประมาณวันที่สิบ สิบเจ็ดบ่ครับสิบเจ็ดตุลาบ่ครับไป
อ๋อ กับผมมาทำข่าวก็จำไม่ได้แต่มาถ่ายวิดีโออยู่นะครับนี่
สิบเจ็ดตุลาครับผม
เด้อนะครับนี่
สิบเจ็ดตุลาเพราะว่าไปเอากล้วยด้วยนะครับ
โอ้
วันที่สิบแปดมันไม่หมดเขาเรียงผักไม่ดีก็เลยไป
อะไร รอบสอง
รอบสองเอารถปิกอัพไปเอา ผมซื้อได้
<laughs> เด้อนะครับนี่ สังเกตดูนะครับ ตรง แม่ชีของหวานนะครับ พวกกล้วยพวกอะไรมันจะหมดเกลี้ยงมาติดต่อกันสองสามวันแล้วนะครับ ได้ใช้อาหารบิณฑบาตนะครับนี่ กล้วยนี่เขาเอิ้นกล้วยหยังนี่ฮึนี่ฮึ
น้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้าขนาดนี้พอดีนะครับ ถ้าสุกกว่านี้มันจะแบบนึงนะครับเนี่ย เด้อนะครับ <laughs>
น้ำว้า
เด้อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับญาติโยมถวาย ปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านก็บอกไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ไปพร้อมกับไวยาวัจกรของวัดนี่นะครับ ครั้งนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับเนี่ย เด้อนะครับ พนักงานเยอะนะครับ ช่วงนี้พ่อขาวนะครับ บุญดีได้มาช่วยงานที่วัดบ้านกบอนะครับ <laughs> นะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับทำวัดสวดมนต์เสร็จก็มาช่วยงานที่โรงครัวนี่นะครับ เป็นประจำนะครับ เว้ย ทิดบ้ามจะเลี้ยวหรือบ่เขาอยู่นี่
แล้วพอดีครับผมเก็บ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็พอดีไปตลาดนี่แหละเตี้ย
ครับผม
โอ้ หรือล่อหรือล่ออันเขาเลี้ยวเขากันหมดนี่
มันพอดีครับผม
สิไปอุดรที่ล่ะ
โอ้ โอ้ย ผมยังไปให้ข้อมูลผิดว่าเดินทางวันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนว่าซั่นถ้าเจ้าทวงอาจารย์อาจารย์บ่แม่นสามสิบเอ็ด สามสิบเจ้าของก็บ่คิดนะมานับหน้านับหลังเดือนนี่มันมีแค่สามสิบพันตัวนี่มัน บ่มีสามสิบเอ็ดครับ อันนี้แค่สามสิบนะครับนี่ ต้องขอโทษขออภัยให้ข้อมูลผิดนะครับ
คอยว่างเด้อนี่ตัวนี้เด้อมันสิจำ
ยังครับ <laughs> ปีนี้ปีนี้ไปก่อนอยู่ครับนี่ เด้อนะครับไปช่วยงานปฏิบัติธรรมนะครับร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ แห่งแรกนะครับหลังจาก
ต่อไป
เข้าพรรษามางานเผยแผ่นะครับที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ พระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์พัดขาวนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ
หืม ไม่ไงอันยังกว่า ลืมบนลืมเนาะบาทนี่ ไม่ไงฝากซื้อ
เพิ่นเพิ่นสั่งซื้อของบ่
สั่งสั่งซื้อมะม่วงนะครับ
บ่ บ่แม่นสั่งซื้อหมากกะพูบ่เดี๋ยวนี้
แม
เศร้านะหมอ่
น ไม่ใหญ่ สั่งซื้อมะม่วงจะเอามายำยำมะม่วงก้อยมะม่วงกินกับข้าวว่าซั่น
โอ้ย ผู้ ผู้เฒ่า โอ้ย อันแนวคืออยากกินของผู้เฒ่าติ
ได้เพิ่นอยู่บ่เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ขออนุญาตนะครับนี่
ของแห้งเอาไปรถเดียวกันเด้อ
ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ ไม่รู้เดาถูกหรือเปล่านะครับนี่
เหลือ เจ็ดหมื่นเหลืออยู่สามพันครับผม
ไม่ถึงเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ขาดอยู่สามพันนะครับนี่ ถือว่าเดาะๆนะครับนี่
ปูตะพักแพงครับแต่ว่ากันยังใกล้จะเขาขายให้เฮาอยู่ครับ
ผักแพง เนี่ย
ครับ
เอามันมันเริ่มหนาหนาวแล้วผักหนาสิมีออกมาหลายบ่แม่นบ่หรือบ่ทันได้หนาวคักปานใด
บ่หนาว
ต้องลาลากว่านี้จักหน่อยนึงเนาะประมาณช่วงธันวากลางๆธันวาเนาะ
เหตุการณ์บ่สงบช่วงนี้เขาก็เลยแบบ
โอ้เหตุการณ์ไม่สงบนะครับ
แน่จักหน่อยครับผม
ผักผลไม้ไม่ได้ข้ามมาแต่จีนเท่าไหร่นักนะครับนี่
เอา
อาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับ
เอา ปั๊บ มาเลยเออ อืม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่แต่คนเก่งๆนะครับนี่ช่วยงานที่โรงครัวนะครับ ช่วงนี้พ่อขาวผู้บำเพ็ญตนมาเยอะนะครับก็เลยสะดวกนะครับ
เอา
ทำความสะอาดตั้งแต่เช้าๆนะครับนี่
เมื่อไรครับ แล้วอันนี้ก็ไปน้ำกันนี่ครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ จักมันยังโยนให้กัน
ไปน้ำกัน อันนี้
บ่มีเขียนระวัง
ไปก่อนครับไปก่อน
รังแตกไปเลยเนี่ย
โอ้นี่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 
เออหอมแล้วอันหนึง
เอายังสองสองสอง
สอง มันสนอยู่
ออกออกได้ได้เอาแต่อัน แจ้งมากก็มันไปตลาดโลบ่เนี่ย
ครับผม
มิน่าล่ะถึงมาไวปกติสิค่ำกว่านี้นะ
อุ้ยผมเห็นถุงเอมันมีถุงหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์พระครู่เป็นว่าสิหอมปลูกไหมมันออกหักจานพานเขาเจ้าไห่มาน่ะนะ
นี่นะครับ เอา จากแล้วว่ามันสิเพิ่ม
เบิร์ดครับผม บ้านอย่าเอาเป็น
แล้วนี่แต่ว่าหอม
ถั่วงอกยังใส่การได้หอมงอกนี่ใส่การบ่ได้แน่บ่
ได้ได้ได้ครับปลูกเลย
ปลูกเลยติ นะครับหน้านี้หน้าปลูกหอมนะครับ นี่เกี่ยวข้าวเอาประมาณฤดูนี้เนาะปลูกหอมปลูกพริกเนาะ
แม่นครับใส่หนาวนี่ครับ
พอดีเลยนี่ จำได้อยู่นะครับฤดูนี้นะครับนี่
ผมบ่ได้โทษแล้วแม่โทษโทษโทษรอด